ก็กลับมาพบกับทีเด็ดซัดเต็มข้อกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างสเปอร์พบกับวัตฟอร์ดประจำค่ำคืนนี้ครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้านอย่างสเปอร์ไก่เดือยทองนะครับผลงานที่ผ่านมานั้นถือว่าทำได้ดีมากครับแม้ว่าจะยังงัดฟอร์มเก่งออกมาได้ไม่หมดนะครับแต่เกมนี้คาดว่าตัวจริงลงจัดเต็มแน่นอนครับ ส่วนความพร้อมของทีมเยือนอย่างแตนอารวาสวัตฟอร์ดนะครับแม้ว่าเริ่มต้นมาอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยังประคับประคองเอาตัวรอดได้บ่อยๆในเกมใหญ่นะครับเกมนี้ดูแล้วพวกเขาสู้ไม่ถอยแน่นอนครับ เกมนี้มองแล้ววัตฟอร์ดน่าเชียร์ครับ สามารถรับทีเด็ดแม่นๆเพิ่มเติมได้ที่ @88online01 นะครับ ก่อนจะจากกันไปนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องทีเด็ดซัดเต็มข้อกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ